จนยูเองนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจนยูใน YouTube Channel นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเรามี lookbook มาฝากกันถึง ห้า หก เจ็ด ชุดนะคะ จากแบรนด์ Molivian นั่นเอง ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมเริ่มกันที่ชุดแรกคือชุดนี้ทุกคน ถ้าดูแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความแบบโบฮีเมียนเบาๆแบบใส่ไปทะเลชิลๆอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือจะแบบใส่ไปคาเฟ่แต่จริงๆแล้วนะคะ เจนก็ไม่ลืมที่จะคงคอนเซปต์ของความโป๊ ด้านหลังมันจะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนก็คือโป๊นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะผ้าค่อนข้างใส่สบายแล้วก็แขนของเขามันจะเป็นบอลลูนแบบนี้นะคะ แล้วเจนก็ match กับนี่กางเกงของ Uniqlo ตัวนี้นะคะ ก็จะให้ลุคที่แบบสบายๆแสนเก๋นะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่ดูเหมือน เอ้ย ถ้าดูด้านหน้าอาจจะแบบเออ plain plain ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแบบเออน่ารักดีนะคะ แต่พอหันหลังเท่านั้นแหละโอ้พระเจ้า you so sexy <laughs> That's right นี่นะคะ detail ทั้งหมดมันก็จะเป็นประมาณนี้ คือเจนชอบความที่แบบ ผ้าแบบเนี้ย คือใส่สบายมากๆนะทุกคน แล้วก็คล่องตัวได้ดีนะคะ เราสามารถ เอ่อ move ได้นะคะ ข้างหลังเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครกลัวที่จะโป๊เกินไปนะคะ ก็เย็บติดไปเลยไม่ใช่นะคะ เขามีสายให้สามารถปรับได้นะคะ แต่เจนก็ปล่อยๆแบบนี้แหละให้มันดูแบบ เซ็กซี่ลุคแรกผ่านไปแล้วแบบ เบเบชิลๆไปก่อนนะคะ ส่วนลุคต่อไปเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับลุคนี้นะคะก็จะมีความแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะคะ เจนก็เลยเลือก match ตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อโปโลแขนกุดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคอปกแล้วก็กระดุม ติดลงมาข้างล่างเนาะ แล้วก็ กับกางเกงสีน้ำตาลให้มันดูวินเทจบวกกับอ c เซสซอรีสีทองนะคะ เพื่อให้มันดูแบบฮารุฮารามากขึ้นนั่นเองทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู detail ของเสื้อของเขานะคะ คือตัวเนี้ยน่ารักมาก เราสามารถเอาไป match กับได้หลายชุดเลย อย่างเช่นใส่เดี่ยวๆแบบนี้ ปล่อยชายออกมาก็จะได้อีกลุคหนึ่ง แล้วก็ เปิดกระดุมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะคะ ที่มันดูแบบว่า เออดูน่ารักนะคะ แบบว่า หรือเราจะสามารถแบบว่าใส่ตัวสเวตเตอร์เข้าไปเพื่อทับให้มันดูแบบ มี gimmick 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 มอนะคะ นี่นะคะเจนก็ไปหยิบสเวตเตอร์มาแล้วนะคะ พอมัน match กับตรงปกตรงนี้มันดูแบบ เฮ้ยมันน่ารักเหมือนแบบนักเรียนเกาหลีอะมัน ดูน่ารักมา <laughs> ไม่รู้แต่ว่าชมตัวเองไว้ก่อน happy นี่เลย ส่วนตัวนี้นะคะคือแมวไม่ไม่ใช่ ลงไปก่อนลูก ส่วนตัวนี้นะคะเจนชอบเป็นพิเศษนะคะ recommend มากๆสำหรับใครที่อยากได้เสื้อกล้ามที่ทรงไม่ธรรมดา มีกิมมิคนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นเลยคือเขาจะเป็น crop แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเว้าโค้งนิดนึงเพิ่มความเซ็กซี่ให้กับตัวเรา และ detail ของเขาที่เจนชอบมากๆก็คือตรงตะเข็บตรงนี้นะคะ เขาจะทำให้ดูแบบเออมีกิมมิคไม่ใช่เสื้อกล้าม plain ๆนะคะ แล้วก็เราสามารถ match กับกางเกงยีนแบบนี้ก็ได้ก็ยังดูแบบว่าเออเพรียวลมอะไรอย่างนี้ว่าไปนะคะ กระเป๋าที่เจนเลือกมานะคะ soft ๆใสๆนะคะเนี่ยใส่ฟออะไรเงี้ยต้องชอบแน่นอน นอกจากสีนี้นะคะที่เป็นสีครีมแล้วเนี่ยทางร้านเนี่ยเขามีให้เลือกหลายสีมากๆนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ ซึ่งสีต่อไปนะคะคือสีนี้ค่ะ นี่เลยนะคะคือสีฟ้านั่นเอง ซึ่งเป็นสีโปรดของเจนนะทุกคน แล้วก็จะเลือกที่จะ match กับตัวกางเกงสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ match กับกระเป๋าที่โทนสีเดียวกันเป็นน้ำเงินขาวแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลุคที่แบบเออดูเปรี้ยวซ่านะไม่ plain เกินไปนั่นเองนะคะ detail ของเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตะเข็บตะเข็บ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตะเข็บสีขาวนะคะ แล้วก็นี่เว้าโค้งแบบนี้เลยนะทุกคนแบบ I love มากอะใส่กระเป๋า ส่วนลุคต่อไปนะคะคือลุคนี้เลยจะบอกก่อนว่าโมลิเวียเนี่ยคือเขาเด่นในเรื่องเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามหลายหลากสไตล์นะคะ ให้มันแบบดูมี detail ไม่ใช่เสื้อกล้าม plain ๆนั่นเองนะคะ เจนชอบตัวนี้มากมันดูแบบเฮ้ยดูแพงอะมันดูแบบดูดีนะคะ detail ของเขาก็คือเว้าแบบนี้เลยทุกคน เจน match กับเอ่อกางเกงขาสั้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันดูแบบว่าเออสนุกมากขึ้นเนาะนอกจากสีนี้แล้วนะคะ เจนยังมีอีกสีหนึ่งค่ะ คือสีเขียวนั่นเอง ทุกคนคือมันแบบแปลกแต่จริงนะคะ แปลกแต่จริงคือเราเราสามารถ mix and match ตามสไตล์ตัวเองได้สไตล์สไตล์ของเราแบบไม่ซ้ำใครไงไขว้ไปเลยค่ะ ไม่ใส่เดี่ยว มันก็จะได้ลุคสนุกสนุกอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนเห็นปะชาดานะคะ เห็นไหม มัน mix and match and mix and mix and match นั่นเองนะคะ ก็คือสลับนอกสลับในไขว้ไปไขว้มาได้หมด เขามีให้เลือกหลายสีทุกคนก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ เจนชอบอันนี้มาก มันดูแบบไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดา นั่นแหละทุกคน อันนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่แบบสนุกสนุกที่เอามาฝากกันนะคะ เผื่อใครอยู่บ้านแล้วแบบเฮ้ยอยากจะออกไปข้างนอกอะแต่ว่ามันแบบเฮ้ยมันมันไม่ได้มันโควิด แต่งตัวอยู่บ้านเลยจ้า อันนี้คือลุคแบบ work from home ของเจนนะคะ อันนี้บอกตรงๆ เพราะว่าวันวันหนึ่งก็ต้องทำคลิปอะไรกันเยอะแยะมากมายใช่ปะก็แต่งตัวสวยๆอยู่บ้านเป็นกำลังใจให้ตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจนด้วยนะคะ ใครชอบลุคไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย